โอ้ เป็นตะมื่นเท่ละ น้ำขึ้นมาอีกครับ ฝนตกหลายมื้อ ฝนตกสองมื้อ น้ำขึ้นมาอีกเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับ พ้อกันคือเก่าครับ พันขุนแฟนเพจครับพี่น้อง นี่สิพาใส่เบ็ดเหยื่อปลาครับ เหยื่อปลากีเดิดกับเหยื่อปลาเข็งครับ ห้วยน้ำฟ้าครับ น้ำยื่งขึ้นมาอีกแล้วครับ ตกสองมื้อ เราลุ้นกันตอนยามครับพี่น้อง เหยื่อผม ปลากีเดิดกับปลาเข็งครับ เราลุ้นกันครับ กับเบ็ด 26 หลังครับ เอามาซะนี่ ย่านบ่พอยามครับ ตุยจะมีครับ ครับหมายเขา น้ำไหลอีกแล้วครับ เราลุ้นกันตอนยามมื้อแล้วครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน ยามเบ็ดรอบแรกนำกันครับพี่น้อง หลังแรกก็หล่อนละมั้งเนี่ยครับ ผมว่า คิดว่าหล่อนแล้วครับ หลังแรก โอ้ เรียบร้อยดี นี่ครับ ลอยยังซี่แหละครับ เนี่ยปลาเข็ง ปลาบ่อนดีดีครับ น้ำใหม่ ตื้นน้ำใหม่ ก็คือมีแต้มหรือบ่มีแต้มครับ รอลุ้นกันครับ ไปต่อครับ นี่เป็นเลย ตรงนี้ก็สิบ่หล่อนบ่ครับ บ่ดิ้นจากหลัง หลังมันจะคันเปียก ไปดูดิเนาะ หลังนี้ครับ เป็นไง บ่หล่อนครับ โอ้ หล่อนจากหลังครับ ยี่นี่ เห็นต่อครับ ข้างหลังนี่ครับ เป็นไง โอ้ ปลาเสียมครับ ปลาบ่อนดีดีครับ ขึ้นมาบ่ได้เด้อครับ ลงไปเปลี่ยนอยู่ข้างล่างเลย เปลี่ยนแรกแทกหมานครับ นี่ครับ ในกระเป๋าเลย ไปครับ ไปกันต่อครับ ลุ้นกันต่อ หลังนี้ครับ บ่หล่อน บ่ค่อยหล่อนเลยครับเนี่ย เอ้า อีกแต้มครับ อึ๊บ นั่นครับ โยกโยกอยู่นะครับ โอ้ ปลาเสียมใหญ่ครับ ตัวงามเลย เห็นไหมครับ อีกแต้มครับ นี่ครับ ขึ้นฝั่งครับ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ แต้มแรกอยู่พี้ครับ แต้มสองอยู่นี่ครับ มาลุ้นกันต่อครับ เอาตัวเปลี่ยนเหยื่อกันครับ โอ้ ขึ้นขึ้นลงลงก็มีให้เติบอยู่ครับ โอ้ สู้ปลาเข็งน้อยครับ ผมว่าเอาตัวเปลี่ยนเหยื่อกันครับ มาลุ้นกันต่อ ได้ปลาเสียมสองแต้มครับพี่น้อง <laughs> โอ้ เป็นไห้ครับครับ เราลุ้นกันมื้อเช้าครับ กลับบ้านกันครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับ ตอนตี 5 กว่าๆ ครับ บรรยากาศตี 5:30 กว่าครับ วันนี้มีหมอกครับ สิพายามเบ็ดครับ แรกบ่หล่อนครับ ยังดิ้นอยู่ครับ หลังต่อไปครับ แต้มแรกมาแล้วครับ หลังที่สองครับ ปลากดใหญ่ครับ อุ๊บ โอ้ สันไหล โอ้ สันเบ็ดผมไปแล้ว โยบเลยครับ นี่ครับ แต้มแรกแทกหมานครับ ยามเช้า มันฟังครับ อู้ สันไหลครับ นี่ครับ แต้มงามๆเลยครับ แต้มแรกแทกหมานครับ หลังที่สอง ปลากด ตัวงามเลยครับ มาแล้วครับ เมื่อคืนบ่ค่อยหมานครับ นั่นดีหลายครับ บ่อนดีหลาย แต่ว่าบ่มีแต้มครับ คืนนี้มีสองแต้ม ไปกันต่อครับ หลังนี้ครับ โอ้ ปลาเข็งผมยังลอยอยู่ เอาไว้นี่ก่อนครับ หลังต่อไปครับ นี่หลายหลังนี่ครับ โอ้ เบ็ดใหญ่ผมเอาแล้ว ปลาอย่างน้อยนะ ปลากดใหญ่ เห็นไหมครับ หลังนี้บ่หล่อนครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังนั่นก่อนครับ ตัวงามเลยครับ กบใหญ่แล้วครับ สันไหล นี่ครับ ฟังครับ ใส่เบ็ดเงี้ยไว้สองหลังครับ คันใหญ่ผมทำงานแล้วครับใส่ไว้สองหลัง โอ้ ตุงงามเลยครับ ปรากฏ ติดตีอะไรครับ นี่ งามเลยครับ แต้มสอง เป็นครับ นายให้หยัง
คือเนี่ยมันตีอยู่ตลอดเลยขอนแก่นนะ
นี่มึงไหนเขาน่ะ
นี่แหละบับบับบับเป็นตะยานเพื่อนนะ ปาดมา
ที่พักนี่หนีมันขึ้นนะป่าน่ะ แต่ว่าบ่กินเบ็ดมันขึ้นนะ แม่นครับ มันตีปลาน้อยหลาย หน้าเรามาใส่ต้มปลาขาวครับ พยายามเบ็ดกันต่อครับ เริ่มแจ้งแล้วครับ อู้ มาอีกแล้วครับ ไปเนาะ เนี่ยปลาเข็งผมอะ อึ๊บ เห็นไหมครับ นะ อู้ น้ำไหล ขึ้นมาได้ไง ยังมือเศร้าได้นะมีครับ ดูนะ อู้ สวยงามเลยครับ อู้ สู้ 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 อู้ เตรียมครับ กดยักษ์ โอ้ ห้องออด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 เลยครับ งามหลายครับ พูดนะ โอ้ สุดๆเลยครับ งามหลาย เตรียมสามครับ ลุ้นกันต่อครับ นี่ครับ สามแต้มนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เบ็ด 26 หลัง เนี่ยว่าค่อยหล่อนครับ งามๆเลย ปรากฏแต่ละตัว ตะตูงามคักครับ คุณนะครับ เอา ถือว่าหมานอยู่แล้วครับ สามแต้มก็ได้ มีแต่แต้มบักใหญ่ครับ ว่าสองตัวโลอยู่บ่ครับ ครับ ปลากดได้ต้มอยู่ ถือว่าหมานอยู่ครับ เมื่อคืนนี้ได้สองแต้มครับ เป็นห้าแต้มครับ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีครับ